สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกท่านทุกคนนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมวันนี้นะครับพี่นนท์จะมาสอนพับจรวดว่าวจุฬาแบบนี้เลยนะครับผมเท่ๆเลยนะครับเมื่อต้นคลิปพี่นนท์ก็ล่อนไปให้ดูแล้วนะครับผมเราไม่ต้องปาแรงนะครับผมว่าวจุฬาตัวนี้นะครับจรวดว่าวจุฬาเราปาออกเบาๆนะครับผมจากที่สูงนะครับแล้วก็ปล่อยมานะครับผมมันก็จะล่อนลงแบบนี้เลยนะครับผมอย่างเท่เลยโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเตรียมกระดาษ A4 มา1แผ่นนะครับผมในการพับจรวดว่าวจุฬาตัวนี้นะครับผมให้เราทำการพับครึ่งแนวยาวนะครับผม โอเคนะครับผมพอได้แล้วเราก็รีดได้เลยนะครับผมปึ๊บ โอเคครับผมพอเราได้ในลักษณะแบบนี้เราก็เปิดมานะครับทำการพลิกกลับด้านหนึ่งทีนะครับผมจากนั้นนะครับพับครึ่งแนวสั้นด้วยนะครับผม ปึ๊บเล็งตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับ โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมจากนั้นนะครับให้เราเปิดมานะครับผมปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอาขอบบนนะครับผมมาชนกับขีดด้านในแบบนี้เลยนะครับทำการพับครึ่งของครึ่งนะครับ พอตรงแล้วนะครับผมเราก็รีดได้เลยปึ๊บ โอเคจากนั้นให้เราทำการเปิดมานะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปเราก็จะพับครึ่งของครึ่งที่เราพับเมื่อกี้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บ โอเคเล็งตรงแล้วก็รีดนะครับ พอเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราจะเอาขอบนี้นะครับผมมาชนกับขีดด้านในนะครับพับสามเหลี่ยมเข้านั่นเอง ปึ๊บ เล็งตรงแล้วก็ค่อยๆรีดนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับผม โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นเราจะพับหัวสามเหลี่ยมลงแบบนี้เลย ปึ๊บ นี่นะครับให้เส้นกลางยังตรงอยู่นะครับผม ด้านข้างนะครับผมให้เราพับจนสุดเลยนะครับทั้งสองข้างปึ๊บ โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมให้เราพับสามเหลี่ยมขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับผมขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ ให้เราเอาเหลี่ยมนี้นะครับผมมาชนกับด้านขอบเห็นไหมนี่นะครับผมที่เป็นขีดอยู่นะครับให้เราเอาเหลี่ยมด้านขีดนะครับผมมาชนกับขอบ แบบนี้เลยทั้งสองข้างนะครับผมมันจะตรงกัน ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้ขีดกลางก็ยังตรงอยู่นะครับผม พอตรงแล้วเราก็รีดได้เลย นี่ในลักษณะนี้เลยครับผม โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราพับประกบกันนะครับผมนี่ในลักษณะนี้เลย ปึ๊บ โอเคครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเอาไม้บรรทัดมาวัดนะครับผมเราจะพับปีกลงนะครับ ความกว้างนะครับผมความกว้างตรงนี้นะครับ1เซนติเมตรครึ่งนะครับนี่นะครับผม1เซนติเมตรครึ่งนะครับผมให้เราวัดในลักษณะนี้นะครับให้เราจับไม้บรรทัดไว้แบบนี้นะครับผมแล้วก็พับลงนะครับ เพื่อทำรอยนะครับผมรอยขีดนะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับผมเราเอาไม้บรรทัดออก เราก็พับตามได้เลยนะครับปึ๊บ รีดตามยาวไปเลยนะครับนี่นะครับผมให้มันเท่ากันนะครับผมความกว้างตรงนี้1เซนติเมตรครึ่งนะครับ โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมอีกด้านหนึ่งก็พับเหมือนกันเลยนะครับ เราก็จะมาเล็งด้านบนนะครับผมอีกปีกหนึ่งจะพับง่ายหน่อยนะครับเล็งปีกด้านบนให้เท่ากันนะครับผมแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับมันจะเท่ากันพอดีนะครับปึ๊บ โอเคนี่พอได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมให้เราทำการเปิดออกมานี่ เห็นไหมมันจะเท่ากันนะครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมให้เรา เปิดไปจนสุดเลยนะครับในลักษณะนี้โอเค พอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับผมให้เราพลิกมาด้านนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะวาดนะครับผมเอาดินสอมาวาดนะครับเราจะมาวาดใน ลักษณะว่าวจุฬานะครับผมเราจะเริ่มวาดตั้งแต่ครึ่งหนึ่งนะครับผม นับจากตรงนี้กับตรงนี้นะครับเราจะเริ่มตั้งแต่ครึ่งหนึ่ง แล้วเราก็ วาดโค้งมาในลักษณะนี้นะครับปึ๊บนี่ โค้งมาแบบนี้เลย ปึ๊บ แล้วเราก็โค้งเข้านะครับ เราก็จะทำเหมือนกันนะครับผมปึ๊บนี่เลยครับผมในลักษณะปีกนะครับในลักษณะปีกว่าวจุฬานะครับผม แล้วเราก็ลากตรงมาเลยนะครับ โอเคคลิปก่อนหน้านี้พี่นนท์ก็เคยทำว่าวจุฬาขึ้นรูปทรงให้ดูแล้วนะครับผมก็จะได้ในลักษณะนั้นเลยนะครับโอเคพอได้ปีกแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็หันมาแนวตั้งในลักษณะนี้นะครับเราไม่ต้องลากสุดจนถึงขีดตรงนี้นะครับผมเราจะเว้นไว้ประมาณ1เซนติเมตรนะครับตรงนี้ จากนั้นนะครับผมเราก็จะตีโค้งในลักษณะนี้เลย ปึ๊บนี่ให้เหมือนว่าวจุฬานะครับแล้วเราก็ขีด ตรงไปในลักษณะนี้ปึ๊บ นี่เลยครับผมในลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็ลากตรงตรงนี้ปึ๊บนี่ โอเคครับผมจากนั้นนะครับให้เรานำกรรไกรมาตัดตามเส้นที่เราวาดไว้เลยนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บโอเคครับผมนี่ครับผมพอเราได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมเราก็พับปีกลงทั้งสองข้างนะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยครับผม นี่โอเคครับผมแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมนี่ ก่อนปานะครับผมก็ทำปีกขึ้นในลักษณะนี้นะครับผมคล้ายๆตัว Y นะครับ อย่าตรงแบบนี้นะครับผมถ้าตรงแบบนี้มันจะร่อนไม่ค่อยดีนะครับผมทำปีกขึ้นในลักษณะนี้นิดนึงนะครับผมทั้งหางและปีกนะครับนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับแล้วเราก็ปาไปข้างหน้าเบาๆแล้วก็ปล่อยนะครับผมจากที่สูงนะครับผมมันก็จะร่อนลงในลักษณะนี้เลยนะครับผมอย่างเท่เลยโอเคครับผมนี่ครับก็จะเหมือนกันเลยนะครับผม2ตัวนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ